ก็ไม่ผิด นี่แหละธรรมพระพุทธเจ้าสดๆร้อนๆเราอย่าให้กิเลสมาปั้นมาแต่งขึ้นมาสดๆร้อนๆหลอกสัตว์โลกสดๆร้อนๆสัตว์โลกตาบอดหูหนวกใจมืดใจดำ มันลากไปไหนก็ไปลากไปไหนก็ไปถ้าลากเข้าศีลเข้าธรรมร้องแงกแงกแงกเหมือน จูงหมาใส่ฝนไปที่ไหนได้ยินแต่เสียงแงกแงกแงกเต็มบ้านเต็มเมืองเต็มโลกเต็มสงสาร เราสลดสังเวชพูดสดสดร้อนๆให้พี่น้องทั้งหลายฟัง คือเวลาลากเข้าศีลเข้าธรรมบำเพ็ญความดีงามนี่ฟังเสียงร้องงอกแงกแงกวันนี้ลำบากวันนี้เหน็ดเหนื่อยเนี่ยเสียงร้องแงกแงก บทเวลาเสียงดังก็คือเสียงหมอนดังตูมล้มลงใส่หมอนอันนี้ดังมากนะ มันจูง เข้าพอความภาคความเพียร ทำบุญให้ทานนี่เสียงร้องแงกงักแงกงัก ทั่วประเทศเขตแดนแล้วจูงลงหมอนฟังเสียงดังตูมเลยจนหมอนแตกไม่รู้ พวกเรานี่พวกหมอนแตก พวกร้องแงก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 จะทำความภาคเพียรขี้เกียจขี้ค้านท้อแท้อ่อนแอสุดท้ายก็มาหาเรื่องใส่พระพุทธเจ้า มาหาเรื่องใส่มรรคผลนิพพานว่าบาปไม่มีบุญไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่มี เนี่ยพระพุทธเจ้าศาสดาองค์เอกเป็นผู้สอนไว้ด้วยความแม่นยำแต่พวกที่ตาบอดหูหนวกมันเที่ยวปิด เที่ยวลบล้างให้หมดทีนี้มันก็มาลบล้างตัวเองหาทางก้าวไปไม่ได้ก็ลงไปที่เจ้าของลบล้างบาป นรกสวรรค์ไม่มีนี่ ให้เป็นแดนสวรรค์ขึ้นมาแทนมันก็เป็นแดนนรกไปโดยลำดับจนกระทั่งจมเลย เนี่ยพวกลบล้างธรรมของพระเจ้าคือลบล้าง ทางเดินเพื่อมรรคผลนิพพานแก่ตัวเองแล้วเปิดทางเพื่อนรกอเวจีเข้าใส่ตัวของเราเอง โดยการลบล้างธรรมถึงให้พากันพินิจพิจารณา สร้างความดีให้ดีนะใจนี้ไม่เคยตาย การไม่เคยตายพิสูจน์กันโดยภาคปฏิบัติ แล้วพิสูจน์โดยการอ่านตำรับตำราไม่หลงใจนะ พระพุทธเจ้าโดยแท้เป็นผู้แสดงไว้ว่าจิตนี่เป็นอมตะจิตจิตไม่เคยตายไม่เคยชีพหายแม้จะตกนรกหมกไหม้ไปกี่กับกี่กัน แต่โลกอนิจจังมันก็เปลี่ยนของมัน ไม่เปลี่ยนช้าก็เปลี่ยนเร็วเปลี่ยนจนกระทั่งหมดกรรม ที่ตกนรกอยู่กี่กับกี่กัน เปลี่ยนค่อยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาสิ้นกรรมแล้วก็หมดไปได้มันก็เปลี่ยนแต่จิตนี้ยอมรับเรื่องทุกข์ทุกข์มากน้อยเพียงไรยอมรับปฏิเสธไม่ได้แต่ ไม่ยอมรับในเรื่องศูนย์ใจไม่เคยศูนย์ ทุกข์ขนาดไหนก็ไม่เคยศูนย์ทุกข์นั้นยอมทุกข์ ยอมรับว่าทุกข์แต่ความศูนย์ของจิตไม่มีนี่แหละตัวสำคัญตรงนี้ เราจะทราบได้เวลา จิตตภาวนานี่เป็นสำคัญไม่ต้องไปทูลถามพระพุทธเจ้าเลย <coughs> ว่าจิตนี้ตายแล้วสูญหรือตายแล้วเกิดพิสูจน์กันไปพิสูจน์กันไปหนักเข้าเป็นตามรอยของกิเลสตามรอยของจิต จิตเนี่ยมันเคยเกิดในภพใดชาติใดมันเป็นร่องรอยมาร่องรอยมาเป็นลำดับนะเหมือนเรามาจากบ้านมาถึงสถานที่นี่เราก็คิดถึงร่องรอยการมาของเราได้ทีนี้การเกิดตายของเรา <coughs> จิตมันทะลุย้อนหลัง การเกิดการตายของตัวเองมันก็เป็นร่องรอยมาอย่างนี้อย่างนี้พอมาถึงขั้นนี้แล้ววิมุตติหลุดพ้นขาดสะบั้นลงไปแล้วเรื่องร่องรอยไม่มีมีแต่ร่องรอยเก่าร่องรอยใหม่ที่จะเหยียบย่างเพื่อความทุกข์ความทรมานอีกต่อไปไม่มีนั่น เรียกว่านัตถิดานิปุณพโว ตั้งแต่นี้ต่อไปการที่จะมาเกิดมาตายอีกไม่มีมันขาดสะบั้นจากกันแล้วระหว่างสมมุติกับวิมุตติขาดตรงที่นักจิตภาวนาตามเข้าไป ร่องรอยของจิตจิตละเอียดเท่าไหร่สติปัญญายิ่งละเอียดตามเข้าไป จนกระทั่งถึงขั้นบริสุทธิ์ ปัดอวิชชาปัจจยาสังขาราซึ่งเป็นเงากล่อมใจให้ใจหลงอยู่นั้นออกหมดมีแต่ใจล้วนๆเป็นใจที่บริสุทธิ์หลุดพ้น แล้วนั่นเราไม่ต้องถามหานิพพาน เรื่องธรรมธาตุก็ไม่ต้องถามท่านผู้รู้ท่านผู้เป็นเช่นนั้นท่านจะไม่ถามถึงเรื่องมรรคผลนิพพาน ที่ไหนไม่ถามจ้าอยู่ภายในนั้นแล้ว นี่ละการบำเพ็ญธรรมธรรมนี่เป็นธรรมสดๆร้อนๆศาสดาองค์เอกเป็นผู้ทรงสั่งสอนไว้ทุกอย่างไม่ผิดไม่พลาดอย่าดูรูปคำๆไปตามกิเลสให้มันหลอกลวงตลอดไปแล้วจะจมตลอดไปหาวันฟื้นไม่ได้นะ ให้ฟังเสียงศาสดาองค์เอกผู้สิ้นกิเลสแล้วไม่มีคำหลอกลวงสัตว์โลกแม้คำเดียวเลยสวากขาตธรรมตรัสไว้ชอบแล้วชอบแล้วทั้งนั้นส่วนกิเลสนี่มีตั้งแต่เรื่องหลอกลวงต้มตุ๋นตลอดมาขอให้ท่านทั้งหลายนำไปพินิจพิจารณา <coughs> วันหนึ่งวันหนึ่งจิตใจของเราได้สัมผัสสัมพันธ์กับธรรมเป็นจิตใจที่มีค่ามีราคา เราระลึกถึงธรรมพุทโธก็ได้ธัมโมก็ได้สังโฆก็ได้ระลึกถึงศีลถึงทานของเราเราได้สร้างคุณงามความดีมาเท่าไหร่ ก็เป็นสง่าราศีเป็นเครื่องประดับใจของเราส่งเสริมใจของเราให้ภาคภูมิใจ เพิ่มอานิสงส์ขึ้นไปเป็นลำดับลำดาจิตมีค่ามีราคาไปตลอด นี่ ไม่เหมือนจะระลึกตามกิเลส ระลึกกับมันเพลินไปเท่าไหร่ยิ่งจมไปจมไปจมไประลึกถึงธรรมเจริญถึงธรรมเจริญธรรมระลึกถึงธรรมเท่าไหร่ยิ่งเจริญขึ้นโดยลำดับให้พากันตั้งอกตั้งใจนะวันนี้ก็พูดเพียงเท่านี้แหละเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า <coughs> ขอทุกท่านนำไปประพฤติปฏิบัติเกิดมาเรามี